ครับสวัสดีครับวันนี้แม่เมย์มะเหมียวครับคอมามานะครับวันนี้ผมก็จะพามารีวิวรถนะครับ รถสายประหยัดนะครับรถสายครอบครัวแบบแนวประหยัดนะครับนั่นก็คือ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับผมนี่เป็นตัวท็อปเราไปดูกันเลยว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็ มีอะไรที่แบบโอ้โหน่าสนใจยังไงบ้างนะครับผมอ่ะไปรับชมกันเลยครับผม ครับและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตานะครับ นะฮะรอบคันนะครับของเวฟ ร้อยสิบไอนะครับหรือว่าเวฟไอตรงนี้นะครับ เราให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับนี่ให้ดูด้วย รอบๆตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินเทานะครับ สีน้ำเงินสติกเกอร์เทานะครับ อ่าเราดูดูโดยรอบๆก่อนนะครับ เราไปค่อยไปเจาะลึก แต่ละส่วนกันครับผม อ่ะไปเริ่มที่ ที่หน้าตาก่อนแล้วกันหน้าตาของ ตัวเวฟนะครับตาไฟนะครับตาไฟหน้านะครับ ตาไฟหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับสองดวงตรงนี้ครับเป็นหลอดอ่าเป็นตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับไม่ไม่ได้ไม่เป็นหลอดไม่ได้ใช่หลอดไส้นะเป็น แอล อี ดี ตรงนี้ อ่าส่วนส่วนไฟเลี้ยว ทั้งสองข้าง อ่ายังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับเป็นหลอดหลอดไส้นะครับ ตรงนี้ เพิ่มตะแกรงนะครับนี่คือเพิ่มตะแกรงมานะครับปกติก็จะไม่มีตะแกรงให้นะครับแล้วอ่าถ้าไปออกรถเราต้องซื้อเพิ่มนะครับตรงนี้เป็นส่วนเสริมเป็นตะแกรงหน้าไว้ใส่ของ สัมภาระใส่ของต่างๆที่ อ่าเวลาไปจ่ายตลาดหรือว่า ใช้งานแบบ รถครอบครัวนะครับก็จะได้สะดวกมากขึ้นนะครับมีตะแกรงนะครับ มุมด้านหน้าครับมุมด้านหน้ามุมหน้าเป็นอย่างนี้ ทรงนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นกระจกมองข้างนะครับมองข้างสีดำนะครับ สองข้างเลยนะครับมาดูส่วนอื่นอีก ส่วนข้างล่างก็เป็นบังโคลนบังโคลนก็เป็นสีน้ำเงินทั้ง ตัวรถเลยทุกส่วนนะครับ จะแตกต่างก็คือสติกเกอร์ตรงนี้สติกเกอร์ก็มีลายกราฟิกสีเทานะครับ ตัดมาบ้างนะครับลงโช้คอ่าถัดลงมา ก็เป็นโช้ค ตัวนี้เป็นล้อแม็กสีดำห้าก้านนะครับห้าก้าน เป็นห้าก้าน เป็นดิสหน้านะครับเป็น แบบ จานดิสหน้านะครับด้านหน้าเป็น เป็นจานดิสนะครับ ไซส์ยางตัวนี้นะครับ ไซส์ยางตัวนี้เป็น เจ็ดสิบนะครับยางหน้าเจ็ดสิบทับเก้าสิบเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ อ่าไซส์ขอบสิบเจ็ด ครับถัดมาถัดมาถัดมาข้างๆ ข้างๆเรามาดูที่กุญแจนะครับกุญแจ กุญแจตัวนี้จะเป็นแบบล็อกสองชั้นนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมถ้าผมจะ อ่าถ้าผมจะ ทำการล็อกคอนะครับดันไปจึ๊กหนึ่งแล้วก็บิด ดึงนะครับตรงนี้จะ ตรงนี้จะปิดอัตโนมัติเลยนะครับเป็นแบบล็อกสองชั้น นะครับเพื่อ ความปลอดภัยนะครับ เผื่อมีใครจะมางัดแงะของเรานะครับมาเปิดก่อน เพื่อจะเสียบกลับเข้าไปนะครับ โอเค อ่ะล็อกแล้วปลดปลดล็อกก่อน อ่ะมามาดูส่วนของ โซนหน้าปัดดีกว่าครับหน้าปัดหน้าปัดตัวนี้จะเป็น แนวอนาล็อกนะครับอนาล็อกเลยนะครับ มีโลโก้ Honda มีอนาล็อกตัวเกจน้ำมันตัวนี้รุ่นนี้เป็น เป็นอนาล็อกเป็นเข็มเหมือนเดิมนะครับเป็น แบบนี้ธรรมดานะครับ แล้วก็มี อ่า ตัวเลขบอกความเร็วแล้วก็ ระยะกิโลเมตรที่ใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟสูงไฟต่ำ แต่ ผมก็งงๆตอนแรกนะปกติแต่มันอยู่ด้านล่างนะที่ผมเคยเคยเคยคุ้นชินนะ รุ่นเก่าๆหรือว่ารถที่เคยเคยใช้มาตอนนี้แต่แต่ตรงนี้สัญญาณแต่จะอยู่ตรงกลางระหว่างไฟสูงไฟต่ำ ไฟเลี้ยวจะอยู่จะอยู่ด้านล่างนะครับ อาจจะสับสนนิดนึงถ้าทำคนที่ไม่ไม่คุ้นชินเหมือนผมนะแต่คนที่คุ้นชินเขา ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ดูมือจับก็เป็นยางค่อนข้าง เหนียว แน่นหนึบ จับกระชับมือดีแท้ครับโอ้โห โอเคเลยส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ก้าน หรือว่ามือเบรกนะครับ มือเบรกจะเป็นสีโครเมียมนะครับจะไม่เป็นสีดำ จะไม่เป็นสีดำเหมือน กับ ตัวแฮนด์นะครับ ตัวนี้เป็น สีโครเมียมเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นปุ่มสตาร์ทมือนะครับสตาร์ทมือ อ้าวเรามาเปิดดูระบบไฟนะครับระบบไฟกันก่อน นี่เปิด ตามที่ช่างเขาแนะนำมานะครับช่างที่ศูนย์ที่ร้านเขาแนะนำมาก็คือ มันจะมีไฟสีส้มเวลาเราเปิดนะครับเราเปิดสวิตช์ไฟเนี่ยเปิดกุญแจสวิตช์กุญแจเนี่ย เขาต้องรอให้สี อ่าไฟสีส้มรูปเครื่องเนี่ยรูปเครื่องยนต์สีส้มเนี่ย ติดแล้วก็ดับดับลงก่อนอ่าถึงจะควร เราค่อยมากดปุ่มสตาร์ทหรือว่าสตาร์ทเท้านะครับหรือว่าสตาร์ทรถนั่นแหละครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อ่าสัญลักษณ์ เกียร์ว่างนะครับสีเขียวตัว เอ็น ตรงนี้นะครับ หน้าจอหน้าปัดก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มี สัญลักษณ์ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวที่เขียว ซ้ายขวา มาดูมาดูไฟด้านหน้ากันนะ หลังจากที่เราเปิดเปิดสวิตช์กุญแจนะครับจะเห็นไฟ แอล อี ดี นะครับไฟส่องสว่างด้านหน้าเนี่ยขึ้นเลยนะ สองหลอดสองดวงตรงนี้ เนี่ย ไฟส่องสว่างส่วนไฟเลี้ยวนี่เป็นหลอดไส้สีส้มๆนะครับ เปิดฝั่งนี้ด้วย ด้านหลังก็หาไปดูเหมือนกันว่าติดไหม อ่าให้ดูทีเดียวนะคือไฟด้านหลังนะครับไฟเลี้ยวนะครับตรงกลางเป็นหลอดไส้นะครับนี่ เป็นหลอดไส้นะครับ หลอดกลางนะครับ ด้านข้างก็เป็นหลอดไส้หมดเลยนะครับ นี่ดูจากนี่มองไปก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นหลอดไส้ ไม่น่าใช่ แอล อี ดี นะครับมีหลอดไส้นะครับไฟ ไฟเบรกไฟตรงกลางนะครับไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวกดลองกดเบรกดูนะครับเดี๋ยวกดเบรกดู ผมมาลองกดเบรกดู ไฟเบรก นะฮะ ไฟเบรกไฟเบรกแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บ โอเคนะครับด้านด้านท้ายก็ประมาณนี้กับไฟระบบไฟนะครับ อ่าตรงนี้นะครับส่วนเสริมเหมือนกันอันนี้ก็ซื้อเพิ่มนะครับ กันลายกันรอย ที่ เหยียบเท้าหรือวางของอะไรพวกนี้ ก็ซื้อเสริมซื้อเพิ่มนะครับ ไม่ได้แถมนะครับ นี่เป็นคันสตาร์ทเท้านะครับสตาร์ทเท้า สตาร์ทเท้าตรงนี้เป็นตัวท็อปก็คือสามารถสตาร์ททั้งได้ทั้งสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะ ได้ทั้งสองระบบสองแบบนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นอ่าตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ท่อนะครับท่อตรงนี้เป็นท่อ มีเหล็กชุบโครเมียมอีกชั้นหนึ่งเพื่อกัน ไม่ให้ขาเราไปเกิดไปโดนตัวท่อภายในนะครับอ่าเดี๋ยว จะเป็นโดนความร้อนของท่อได้นะครับก็มีป้องกันสีโครเมียมทับอีกทีหนึ่ง พักเท้าก็เป็นยางนะครับหาที่เหยียบ อ่าคนผู้โดยสาร ซ้อนด้านหลังก็เป็นยางหุ้มนะครับยาง นุ่มๆนะครับ เบรกก็เป็นสีโครเมียมนะครับ ก็พื้นๆนะครับพื้นฐานของรถครอบครัวครับ บางโคนหลังก็ยาวๆประมาณนี้เลย การดีดได้ดีแน่นอนนะครับ ด้านหลังระบบ การการสั่นสะเทือนก็เป็นโชคคู่ครับโชคคู่ อ่าโชคคู่ ตรงนี้จะเป็น ระบบเบรกเป็นดัมเบรกนะครับด้านหลังนะครับ ก็ที่ครอบโซ่นะครับครอบโซ่ ล้อหลังนะครับจะใหญ่กว่าล้อหน้าหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นแปดสิบนะครับแปดสิบทับเก้าสิบแต่ขอบสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับแต่จะมีขนาดยางที่ ใหญ่กว่าหน่อยนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ก็เป็น ที่เปิดเบาะนะเปิดเบาะ เปิดเบาะโอเคเดี๋ยวมาเปิดเบาะกันดูครับ ตรงนี้ ต้องถอดกุญแจมาเปิดนะครับ เปิดเบาะดู ปั๊บ ดีดมาเนี่ยปั๊บ นี่ก็เป็นส่วนรูปร่างหน้าตาของ ใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะของเวฟร้อยสิบไอ All New Wave ร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบสองครับนี่ นี่ก็เป็นกันตกนะครับกันตกกันตก ตัวนี้ถังน้ำมันตามคู่มือตามที่เขาบอกมาก็คือ บรรจุได้ ห้าลิตรนะครับ ใส่น้ำอ่าใส่น้ำมันได้ห้าลิตรเลยนะครับก็ถังใหญ่ ถือว่าใหญ่ห้าลิตรนะครับ แถมตัวนี้เขาบอกมาว่า ประหยัดน้ำมัน เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับต้องบอกว่าโอ้โหถ้าตามตัวเลขนี่คือถือถือว่าประหยัดมากนะครับ แต่นั่นก็คือเป็นการทดลองของเขานะครับแต่ผมว่าสถานการณ์จริงมันบวกปัจจัยหลายๆอย่างผมคิดว่ามันอาจจะลดหลั่นลงมาบ้างแหละ แต่ยังไงผมว่าก็คือว่าประหยัดถ้าขนาดนั้นนะครับเพราะว่า อ่า ไหนจะเรื่อง อ่าบางที ซ้อนสองคนน้ำหนักตัว แล้วก็การขับขี่การบิดเร่งระยะทำความเร็ว ก็อยู่ที่คนขับด้วยครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะแบบประหยัดครับเพราะมันเป็นรถสายครอบครัวสายประหยัดอยู่แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะนะครับแต่นี้ผมไม่ได้ลองใส่หมวกกันน็อก ใส่ไปได้หรือเปล่าผมคิดว่า ถ้าได้ก็อาจจะประมาณครึ่งใบนะครับเต็มใบไม่น่าได้ส่วนมุมนี้ก็เป็นแบตเตอรี่จะอยู่ส่วนนี้นะครับ เขาจะ ขยับแบตเตอรี่มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ใส่ของได้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็มีเครื่องมือก็เป็น อ่าประแจ กับบล็อกหัวเทียนมีแค่สองอย่างนะครับกับคู่มือนะครับ คู่มือเวลาเรา อยากรู้อะไรแล้วก็อ่านแล้วก็อ่านคู่มือแล้วก็ใบรับประกันอยู่นี้ก็สามารถเอา ไปตรวจเช็คตามระยะที่ศูนย์เขามีรับประกันตัวนี้รับประกันสามปีนะครับ สามปี Honda ที่ เขาบอกมานะครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับใต้เบาะ ป้าปิดก่อน ส่วนตัวเบาะนะครับ โอ้แน่นๆมันเหมือน หนาๆแน่นๆนะครับต้องบอกว่าแน่นหนาดี ยังแน่นอยู่เพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเบาะสองตอนสองระดับนะครับนี่ สองตอนสองระดับ แบ่งเป็นสองโซนสองระดับนะครับ มามาดูตรงนี้บังลมนี่ บังลมนะครับ ดูลายกราฟิกสติกเกอร์นะครับเป็นสีเทานะครับเทามีกราฟิก อ่า โอเคเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกียร์นะครับระบบระบบเกียร์บนนะตัวนี้เกียร์บน สี่เกียร์นะครับถ้าบวกเกียร์ว่างก็เป็นห้าแต่ก็สี่เกียร์นะครับ โอเค เหลือตรงไหนอีกที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รถเวฟร้อยสิบไอตัว ท็อป สุดของรุ่นนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดเลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับเออเครื่องเป็น Honda Smart อ่า Smart Engine นะครับ โอเค เราลองมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงดูครับนะ เดี๋ยวเอากุญแจกัน สตาร์ทฟังเสียงก่อนนะครับ ลองสตาร์ทฟังเสียงดูสิ เสียงเป็นไง ปรับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทมือนะครับเพื่อความสะดวกสตาร์ทมือ อ่าไฟสีส้มดับลงแล้วลองฟังเสียงนะครับ โอ้นิ่มๆครับต้องบอกว่าเสียงนิ่มมากครับ ฟังเสียงท่อ นี่เสียงเดินเบาเดินเบาประมาณนี้เลยครับนิ่มๆเลยเสียงท่อครับเดี๋ยวจะเบิ้ลให้ดูนิดหน่อยครับ เสียงนุ่มๆนิ่มๆครับต้องบอกว่าเสียงนุ่มมากนิ่มมากนะครับ เสียงสตาร์ทแล้วนะครับ อ๋อ โอเคเอาฟังเสียงแต่หน่อยแต่ เสียงแต่ประมาณนี้ครับ โอเคครับเอากระดับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก่อน อ่า อ่า คลิปรีวิวตัวรถเวฟร้อยสิบไอนะครับตัวล่าสุด สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวท็อปนะครับก็ มีประมาณนี้นะครับรูปร่างหน้าตาถือว่า อ่า สวยน่าใช้นะครับเป็นรถครอบครัวสายประหยัดนะครับ ที่น่าใช้นะครับ ผมว่าดูแลรักษาง่ายนะครับข้อดีคือเขาดูแลรักษาง่ายนะครับ เป็นรถที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับไปที่ไหนก็เจอเจอได้แทบทุกที่ทุกแห่งนะครับ ของ รถเวฟ Honda ตัวนี้ครับมีมาตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มน้อยละอ่อนนู่นนะครับรุ่นแรกๆเวฟร้อยนู่นผม เคยใช้มาก็คือมันทนทานนะครับนี่รุ่นใหม่ๆเป็นหัวฉีดเป็นระบบหัวฉีดเป็นอะไรที่ มันก็ประหยัดมากขึ้นนะครับแต่สมัยก่อนเป็นอ่าคาร์บูเรเตอร์คาบูอย่างเงี้ยก็อาจจะ อ่าสมัยก่อนก็ อาจจะ ไม่ประหยัดเท่าแต่พูดถึงว่าความคงทนเขาอ่าดีเขา เป็นรถยอดฮิตอยู่แล้วนะครับเป็นรถครอบครัวสายประหยัดที่น่าใช้ อ่าตลอดของ Honda เลยนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าไปดูคลิปการรีวิวการขับขี่ครับท่าทางเป็นยังไงขับขี่ อ่าลักษณะจะเป็นยังไงเราไปติดตามในคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยเดี๋ยวผมไว้ดูพาไปดู พาไปขับขี่นะครับ ลักษณะการขับขี่แล้ว การนั่งการอะไรการขับเป็นยังไงนะครับผมเราไปดูอีกคลิปถัดนะอ่าคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปรีวิวตัวรถก็มีประมาณนี้ ยังไงผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย